ช่วง FundXpert วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกในกระแสกระแสหนึ่งที่ตอนนี้ พยายามที่จะนึกภาพให้ออกนะคะ ว่าในอีก 2 ปี 5 ปี 10 ปีมันจะเป็นไปยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีการพูดถึงกันเยอะมากๆเลยนั่นก็คือกระแส AI แต่กระแส AI คุณผู้ชม พอมันมีมันเข้ามาปุ๊บอะมันก็จะทำให้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ AI คุณผู้ชมสังเกตไหมขึ้นต่อเนื่องขึ้นไม่หยุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะยกตัวอย่างด้วยสำหรับหุ้นของ Nvidia นะคะ และล่าสุดการที่เขาไปลงทุนใน OpenAI ที่มันเป็นแบบมูลค่ามหาศาลน่ะแสนล้านเหรียญอย่างเงี้ย มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเราจะเกาะไปกับกระแส AI ได้ในแง่มุมไหนบ้างนะคะ พูดคุยกันในวันนี้ค่ะ กับทางด้านคุณตราวุทธิ์เหลืองสมบูรณ์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบลจ.จิตตะเวลธ์ค่ะ คุณเผ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอคุณเผ่าดีเลย พี่อยากรู้มากเลยเรื่องของกระแส AI นะคะ พูดกันเยอะมาก แต่จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงโดยปกติเราอาจจะคิดไปถึง 5 ปี 10 ปีข้างหน้าเนาะแต่ทุกอย่างมันดูมาเร็วกว่าที่คาด
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเริ่มมีการพูดถึงว่าเดี๋ยวอีก 2 ปีอีกไม่นานละมันจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปได้เลย คุณเผ่าเห็นภาพนั้นไหมไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
เห็นภาพเดียวกันมากเลยครับคุณจอยเพราะว่าจริงๆต้องบอกนะครับว่ามันไม่เคยมีครั้งไหนในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะครับว่ามันจะมีสิ่งที่ฉลาดกว่ามนุษย์ถูกไหมครับเพราะว่าสมัยก่อนมนุษย์เป็นคนประดิษฐ์อะไรทุกอย่างนะครับจนล่าสุดเนี่ยที่แซมอัลแมนที่เขาเป็นคนทำไอตัว
อืม ค่ะ
OpenAI ChatGPT เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะเพราะ ChatGPT รุ่นใหม่เนี่ยมันเริ่มฉลาดกว่ามนุษย์ถูกไหมครับหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถ เรียนรู้และตอบคำถามหรือว่าสอนคนอื่นได้ดีเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันเนี่ยตัว ChatGPT มีฟังก์ชันหรือ Gemini มีฟังก์ชันที่สามารถทำทุกๆอย่างได้ ผมว่าตอนนี้มันมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นคล้ายๆที่เมื่อกี้คุณจอยบอกเลยครับว่าบางทีเราอาจจะคิดว่ามันไกลตัวเนาะแต่จริงๆมันอาจจะเร็วเหมือนตอนแรกที่เราเห็นรถ
อืม
EV เริ่มมาเนี่ยเป็นไงครับตอนนี้แบบโห
เต็มถนนอืม
เกลื่อนเลย ไปห้างอะไรมีโชว์มีเต็มถนนมีโปรโมชั่นอะไรคือ เวลาพวกเทคโนโลยีมันจะเติบโตอะครับแรกๆมันจะเหมือนช้าเนาะเพราะมันต้องการคนใช้งานเป็น early adopter แต่จุดหนึ่งที่มันเข้า critical mass อะครับมันจะวิ่งขึ้นไปเร็วมากเป็นแบบชันเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยผมว่าตัว AI ก็กำลังเข้าสู่เฟสนั้นครับเพราะว่าเฟสที่มันจะหักหัวขึ้นแบบชันๆนะครับคุณจอยก็คือจุดที่เป็น mass adoption แล้วก็เป็นเชิง business adoption หมายความว่า เทคโนโลยีหลายๆอันที่มันไม่ค่อย work อะครับมันไม่สามารถเข้าถึง mass ได้หรือว่าไม่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้มันก็จะหายไปถ้าใครจำกันได้อันหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีล้ำของ Google สมัยก่อนนะครับก็คือตัว Google Glass จำได้ไหมครับGoogle
อืม
Glass เนี่ยโอ้ตอนแรกคนตื่นเต้นกันมากแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่เกิดนะครับตอนนั้นเพราะว่าคนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องใส่แว่นไม่มีเลนส์ด้วยนะแล้วมันอะไรวุ่นวายอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็เลยหายไปแต่ตอนเนี้ย
อืม
AI ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่า AI มันเข้ามาถึงคน ทั่วไประดับหนึ่งแล้วที่เป็น early adopter เนี่ยคิดว่ากวาดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อย่างคนใช้ ChatGPT ก็มีแบบเป็นจำนวนแบบเกือบพันล้านทั่วโลกแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ย พร้อมและที่คนกลุ่ม early adopter เนี่ยใช้ไปเรียบร้อย อย่างที่สองก็คือมันมีโมเดล use case สร้างเป็น business ได้จริงแล้ว เราจะเห็นว่าถ้าแค่เป็นเรื่องของตัว generative AI เนี่ยนอกจาก ChatGPT แล้วเนี่ยมีอีกหลายค่ายเลยที่ปล่อยออกมาถูกไหมครับ ไม่ว่าจะทำตัวเป็นแค่ข้อความเป็น image หรือแม้กระทั่งวิดีโอ แล้วบางคนครับคุณจอยอาจจะเป็นก็ได้ ผมอาจจะเสียเงินสมัครหลายที่เลยนะ20 50 เหรียญอะไรเงี้ยอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
คนก็ลองนู่นลองนี่ใช้ไปเยอะหรือที่บริษัทผมเองเนี่ย ตอนนี้ก็มีการเริ่ม adopt คือบริษัทผมเองก็บริษัทเทคโนโลยีนะคุณจอย
อืม
เริ่มมีการเอาไปเรียนรู้ AI เพื่อจะนำมาเขียนโค้ด
เพื่อให้การทำงานทุกอย่างมันเร็วขึ้น
base แทน engineer ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เฮ้ยเอา AI ไปทำเรื่องแบบเหมือนไปช่วยใส่ตัวเลขทำ Excel ไม่ใช่ง่ายๆแบบนั้นแล้วนะครับ มันคือเอาไปเขียนโค้ดเพื่อจะสร้างแพลตฟอร์ม
อืม
มากขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่ามันเริ่มเป็น business adoption แล้วตอนนี้ business owner จำนวนมากนะครับ เริ่มคิดว่าจะเอา AI มาใช้ยังไงกับบริษัทตัวเองแล้ว ซึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดการก้าวกระโดดแล้วมันจะเกิด mass adoption ที่เร็วเป็นแบบทวีคูณเลยครับ หลังจากนี้นะครับ แล้วก็เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วว่ามันจะเข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้ามองในแง่ที่มันน่ากลัวที่เอฟเฟกกับคนรุ่นใหม่นิดนึง ผมว่ามันเป็นเทรนด์จริงๆ ก็คือมันจะหางานยากขึ้นจริงๆครับคุณจอย เพราะจริงๆ
อืม
ถ้าเรามองเนี่ย ตัวอเมริกาเองเนี่ยบริษัทหลายๆ แห่งเนี่ยก็อาจจะปลดคนหรือไม่จ้างงานแล้วนะครับ ถูกไหม จีนเองเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่มีงานทำแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ที่จีนเนี่ย เขามีทั้ง AI แล้วก็ robotics นะครับ ล่าสุดที่แบบดูคลิปเนี่ยมีแบบหุ่นยนต์ AI มาชงก๋วยเตี๋ยวมาลวกก๋วยเตี๋ยวให้กินได้แล้วนะครับถูกไหมสมัยก่อนเขาแค่แบบชงน้ำชานู่นนี่นั่น คือตอนเนี้ยงานที่เป็นแบบ
อืม
low level หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันใช้หุ่นยนต์แทนได้หมดแล้ว แล้วหุ่นยนต์เนี่ย มันทำงานในระยะยาวค่าแรงมันคุ้มกว่าคนจำนวนมากอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ AI adopt แน่นอนแล้วเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่สายงานอะไรต้องมาคิดแล้วว่าแล้วฉันจะต้องเปลี่ยนตัวเองยังไง ฉันจะอยู่รอดในยุค AI ที่ค่อยๆเติบโตขึ้นได้ยังไงนะครับ
มันเติบโตด้วยความจำเป็นของ สภาพปัจจุบัน แล้วมันไปทำลายหรือมันไป disrupt ธุรกิจอื่นๆที่มันมีโอกาสที่จะล้มหายตายจากไหมคุณเผ่า
ผมว่าณปัจจุบันเนี่ย อันแรกที่สุดเลยผมว่ามันยังไม่ได้ไป disrupt ธุรกิจเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามัน disrupt คนที่อยู่ในธุรกิจมากกว่าคุณจอย
อืม
เพราะตอนนี้โดย AI เองคือมันเป็นการ มาทำแบบ automate หรือ augmented นะครับหมายถึงว่ามาช่วยทำงานแทนคนเลยหรือมาช่วยคิด ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาทำงานแทนคนเนี่ยแรงงานจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะหายไปส่วน
ค่ะ
มาช่วยคิดเนี่ยเราอาจจะมี consultant หรือมีนู่นมีนี่เหมือนที่เขาบอกครับต่อไปเนี่ยเขาอาจจะมี AI เนี่ยไป train สมองของบิลเกตไปรวบรวมคำแนะนำของวอร์เรนบัฟเฟตหลักการของเขาถูกไหมแล้วเราอยากถามอะไรเราถามใน
อืม
AI ตัวนี้เลยเขาก็จะตอบโดยการประมวลผลเหมือนคนคนนั้นที่เราอยากถามได้ถูกไหมครับแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น business ส่วนมากเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับว่ามันใช้คนน้อยลงเพราะนั้นผมว่ามันอาจจะไม่ได้ disrupt business อะไรครับแต่อย่างแรกที่ disrupt เนี่ยก็คือเรื่องของภาคแรงงานอันเนี้ยโดนก่อนแน่นอนเลยนะครับแล้วก็Business
อืม
รุ่นใหม่ๆผมว่าจริงๆเนี่ยก็มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ business เนี่ย ที่เป็น business แบบเดิมอาจจะเกิดยากขึ้นเพราะว่า business ที่เขามีอยู่แล้วอะครับเขาสามารถมีต้นทุนที่ต่ำลงมาได้แล้วถ้าเขามีฐานที่แน่นเนี่ยคนใหม่ก็เข้าไปยากนะครับอันนี้ part ที่ยากส่วน part ที่ง่ายก็คือถ้าคุณมี new business เลยมี new business model หรือคิดแบบใหม่เนี่ยคุณอาจจะมีคนแบบ ไม่กี่สิบคนนะครับที่สามารถใช้ AI มา automate แล้วไปสู้กับบริษัทใหญ่ได้
อืม
ถูกไหมครับแต่ว่าผมว่าอันนั้นอ่ะจะเป็น phase ถัดไปและที่หลังจากที่มันเกิดการ adopt ใช้ AI แบบแพร่หลายแล้วเนี่ย เด็กรุ่นใหม่ๆก็อาจจะต้องเฮ้ยใช้ AI สร้างแพลตฟอร์มเพราะล่าสุดเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกคุณจอย เด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องเขียนโปรแกรมไม่ต้องเขียนแอปเองแล้วนะครับคุณจอยคือสมัยก่อนเนี่ยข้อจำกัดคือเฮ้ยฉันมีไอเดียแต่ฉันต้องไปหาคนมาช่วยเขียนแอปพลิเคชันเขียนโค้ดเนอะสมัยนี้มันมี
อืม
AI ที่สั่งเขาไปเลยว่าเอ้ยเราอยากได้แอปแบบไหนเนี่ยแล้วมัน gen ออกมาแบบใช้งานได้เลยนะคุณจอยอันเนี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าถ้ามองในมุมหนึ่งมันก็คือ threat อีกมุมหนึ่งก็คือ opportunity ถึงบอกว่าสิ่งสำคัญคืออยู่ที่แนวคิดเราและว่าเราจะปรับตัวไปยังไงกับชีวิต AI ช่วงนี้นะครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดเชื่อมโยงมาที่เรื่องของการลงทุนคุณเผ่ามันก็ไม่ได้แปลว่า
ครับ
ทั่วโลกมันจะสามารถตอบรับกับกระแส AI ได้พร้อมกันหรือด้วยศักยภาพที่เต็มที่เหมือนกันทุกคนอาจจะพุ่งไปที่ไม่สหรัฐก็จีน
ครับ
ที่ตอบรับได้เร็วแล้วก็มีกองทัพอะที่พร้อมที่จะเข้าไปสู่อุตสาหกรรมที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ AI มันจะทำให้เม็ดเงินลงทุนมันไหล ไปในแต่ละจุดที่พร้อมรับกระแสนี้ไหมคุณเผ่า
แน่นอนเลยครับคุณจอยก็คือผมว่าอย่างหนึ่งเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นชัวร์ๆด้วยมันก็คือเรื่องของการลงทุนแบบไร้พรมแดน
อืม
ถูกไหมครับตอนเนี้ยคนในแต่ละประเทศสามารถลงทุนในหุ้นแบบสหรัฐอเมริกาหุ้นจีนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ใช่แค่แบบตลาดหลักทรัพย์ไทยครับจริงๆอีกหลายประเทศเนี่ยคนในประเทศเขาเนี่ยก็ออกไปลงทุนนอกประเทศกันเยอะแล้วเม็ดเงินไหลไปที่ไหนก็ต้องไหลไปในธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มเติบโตซึ่งมันก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ AI เพราะนั้นเราก็เลยจะเห็นว่าอ่ะอย่างหุ้น Nvidia เมื่อกี้ที่คุณจอยบอกไว้นะครับก็ยังขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะว่าเป็น AI ต้นน้ำเลยถูกไหมครับเป็น Semiconductor ทำผลิตชิปต่างๆแล้วก็
อืม
เราจะเห็นแบบยอดการสั่งแบบออเดอร์ของ NVIDIA ไม่ชะลอลงเลยนะครับ ก็ยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับ หรือว่าจีนเองเนี่ยก็เริ่มที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันต้องใช้แบบตัวชิปของตัวเองแล้วนะ
อืม
ถูกไหมเพราะเขาก็กลัวเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคงด้วยถูกไหมครับคุณจอย ถ้าอยู่ๆทุกอย่างในประเทศมัน integrate กับชิปของอเมริกา
<chuckles>
แล้ววันหนึ่งอเมริกาสั่งแบนปุ๊บอ่ะซวยแล้วจะประเทศจะไปยังไงอะไรเงี้ยเพราะนั้นจีนเขาก็ต้องคิดรอบด้านตรงนี้เหมือนที่เขาพยายามลดการพึ่งพาพลังงานแบบยุคก่อนนะครับ
อืม
จีนก็เลยต้องมาทำพวกพลังงานที่เป็นพลังงานสะอาดถูกไหมครับโซลาร์เซลล์หรือว่ากังหันต่างๆ พวกเนี้ยเพราะมองแล้วว่าเอ้ยวันหนึ่งถ้านำเข้าพลังงานจากต่างประเทศแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะความมั่นคงในประเทศไม่มี เพราะนั้นจีนเนี่ยเขาวางหมากระยะยาวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นกลับมาเรื่องการลงทุนก็คือเห็นด้วยเลยครับว่า เงินมันต้องไหลไปในปกติเงินต้องไหลไปในที่ที่ผลตอบแทนสูงอยู่แล้วนะครับแล้วผลตอบแทนสูงมันก็คือกลุ่มที่มันมีการเติบโตและราคายังไม่แพงเพราะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลุ่มที่เติบโตเนี่ยทุกคน น่าจะชัดเจนแล้วแหละมันคือกลุ่มเทคโนโลยี AI แต่อะไรครับแต่กลุ่มนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกตัวซื้อได้ถูกไหมครับมันต้องบอกว่ามันต้องซื้อตัวที่โตและถูกด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยหน้าที่นักลงทุนก็คือต้องพยายามหาให้เจอว่าเฮ้ยมันมีโอกาสไหนไหมที่เรายังสามารถลงทุนได้ตอนเนี้ยถ้าใครที่ไปลงทุนในกลุ่มต้นน้ำกลางน้ำก็คือพวกผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์หรือว่ากลางน้ำพวก
อืม
ผู้ให้บริการ cloud computing พวกเนี้ยราคาพวกเนี้ยพวก Mag 7 มันอาจจะวิ่งมาเยอะมากระดับหนึ่งแล้วครับ ไม่ได้ตอบว่าลงทุนไม่ได้นะครับแต่ว่ามันมีความเสี่ยงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
คือถ้าคุณกะว่าจะลงไปอีกสัก10ปีผมว่าไม่ขาดทุนหรอกแต่คุณลงไปแล้วปีหน้าตลาดปรับฐานมันอาจจะเสี่ยงสูงได้เพราะนั้นคุณอาจจะต้องไปหา AI ที่มันเป็นปลายน้ำมากขึ้นเหมือนเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันบางอย่างแล้วเอา
อืม
AI มา integrate ใช้ได้ นะครับอันเนี้ยก็จะได้ประโยชน์เยอะเพราะว่ายกตัวอย่างอะไรครับยกตัวอย่างซอฟต์แวร์หลายๆอย่างเนี่ยครับ คุณจอยบริษัทผมก็ใช้แล้วปัจจุบันเนี่ย เขาสมมติเขาคิดเราแบบ10เหรียญต่อเดือนต่อคนอยู่ตอนนี้เขามีฟังก์ชัน AI เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มา upsell เรากลายเป็น12เหรียญต่อเดือนต่อคน
<chuckles>
แบบเนี้ยอันนึกออกไหมครับคือต้นทุนของบริษัทเหล่านี้แทบไม่เพิ่มเลยนะครับแค่ integrate AI เข้าไปแต่พอมีผู้ใช้งานแบบหลายล้านคนทั่วโลกอยู่แล้วอะแป๊บเดียวเนี่ยเขาทำเงินได้แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่าเราต้องพยายามหา
อืม
ตัวธุรกิจที่ไปใช้ AI กับคนที่เป็นปลายน้ำเป็น user แล้วเนี่ยกลุ่มเนี้ยผมว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้สูงแล้วก็กลุ่มนี้ข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือถ้าเราลงถูกตัวครับคุณจอย มันจะสเกลได้เลยก็คือรายได้เพิ่มต้นทุนไม่เพิ่มนะ
อืม
เพราะว่าเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้วในขณะที่กลุ่ม กลางน้ำเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหหนักหนักหนักสุดเลยครับคุณจอยพวก Meta พวก Google Amazon เนี่ยครับลงทุนเรื่องของชิปเรื่องของ Data Center หรืออะไรเยอะมากอันเนี้ยเป็นกลุ่มที่ก็อาจจะได้ประโยชน์เนอะจากการเติบโตของคนใช้ AI แต่ว่าเงินลงทุนยังมหาศาลมากนะครับแบบเนี้ยเพราะนั้นผมว่าเราต้องเลือกให้ถูกถ้าเราเลือกถูกเราก็จะปลอดภัยถ้าเราเลือกผิดเราก็อาจจะเจ็บปวดได้เหมือนกันนะครับ
<chuckles> อืม
ใช่ไหม
เลือกหุ้นที่ยังมีโอกาสเติบโตในขณะที่ราคาไม่แพงแต่ถ้าเกิดแตะขอแตะหุ้นต้นน้ำอย่าง
ครับ
Nvidia นิดนึงคุณเผ่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันขึ้นมาเยอะมันน่าจะแพงแล้วมันน่าจะเต็มมูลค่าแล้วแต่พอเขาประกาศลงทุนกับ OpenAI แสนล้านภาพมันเปลี่ยนไปเลยไหมคุณเผ่าเพราะทุกคนบอกว่าโหพอลงทุนแบบนี้ปุ๊บนะพื้นฐานมันจะมี support มาอีกไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่มันทำให้มูลค่าเขาอาจจะมีโอกาสเติบโตได้อีกหลายเท่าเลยในอนาคตเราต้องประเมินยังไงกับเรื่องพวกนี้เพราะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า มันประเมินยากเหมือนกันนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับมันมากขนาดนั้น
ใช่จริงๆต้องบอกเลยคุณจอยผมว่าถ้ามองในแบบ เป็นกลางทั่วไปครับคือมันประเมินยากและผมเชื่อว่าแม้แต่เจ้าของ
ค่ะ อืม
NVIDIA คุณเจนเซ่นหวงอ่ะเขาก็ตอบไม่ได้หรอกว่าเอ้ยลงทุนไปแล้วมันจะได้กลับมายังไงแต่ผมเชื่อว่าเขามองในเชิง strategic เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยยังไง OpenAI เนี่ยมันเป็น next technology new technology เป็น next S curve ของโลก
อืม
AI แน่นอนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่ NVIDIA ทุกคนต้องถ้าไม่มีของตัวเองครับเขาต้องจับกับ partner อยู่แล้วถูกไหมครับอย่าง Microsoft เองอ่ะเขาก็ต้องจับกับ OpenAI แบบเนี้ยคือทุกคนต้องพยายามหาจุดที่เกาะเกี่ยวหรือว่าเราจะเห็นว่าอย่างพวกMeta
อืม
เนี่ยมีไปถึงกระทั่งแบบลงทุนในกลุ่มที่เป็นแบบผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับเพราะกลัวว่าวันหนึ่งฉันมี Data Center แล้วเนี่ยฉันไม่มีไฟมาใช้เนี่ยก็ไม่ได้คือทุกคนเขาต้องพยายามแบบ
<chuckles> อืม
เอาให้ครบ loop ของ supply chain ของเขาผมว่าตอนนี้มันคือเป็นยุคถัดมาแล้วที่แบบช่วงแรกมันคือเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับเป็นช่วงแบบช่วงหน่วยกล้าตายครับ veteran สู้รบตบมือนู่นนี่นั่นแต่พอตอนนี้มันเริ่มเห็น
อืม
clear winner ของแต่ละโซนชัดเจนแล้วเฮ้ยโซนต้นน้ำคือใครกลางน้ำคือใครปลายน้ำคือใครเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มจับกับ partner เพราะสุดท้าย มันชัดเจนว่า partner ที่เป็น value chain คนไหน strong สุดอะอาจจะได้ประโยชน์สูงสุดถ้ามองสมมติ ในดีลของพวกNvidia OpenAI หรือว่าตัวของ Oracle พวกเนี้ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันจับมือกันเป็นค่อนข้าง chain เลยเนาะแล้วถ้าสมมุติเขารวมตัวกันได้แล้วสามารถปรับต้นทุนถูกไหมครับแล้วส่งทุกอย่างไปสู่
อืม
consumer ได้ ชนะกับก๊กอื่นๆคือตอนนี้มันก็จะแบ่งเป็นก๊กๆเพราะนั้นถ้าเราจับมือกันได้แล้วชนะก๊กอื่นๆเนี่ยมันเป็นการ secure รายได้ secure อะไรหลายๆอย่างด้วยรวมถึง NVIDIA เองผมว่าเขาก็มองถึง threat อันนึงเหมือนกันนะครับหมายความว่าสิ่งที่ NVIDIA กลัวก็คือวันหนึ่งถ้าพวก Google Amazon พวกเนี้ยมาผลิตชิปเองถูกไหม
อื ม
ซึ่งตอนนี้มันก็มีข่าวนะครับอย่าง Amazon อะไรเงี้ยเขาก็ซุ่มแบบทดลองชิปใหม่ๆหรือเราจะได้เห็นข่าวในฝั่งจีนเนี่ยเฮ้ยมีการทำชิปใหม่เฮ้ยเขาก็กลัวเหมือนกันถูกไหมครับว่าเอ้ยวันหนึ่งถ้าไปแบบตัวเองอยู่ทำแค่เนี้ยแล้วไม่มีใครที่แบบ จะเป็น คนที่เราส่ง supply ชิปให้ชัวร์ๆได้เนี่ยก็อันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องจับมือกับใครสักคนหนึ่งเพื่ออย่างน้อยเนี่ย ฉันเก่งแบบนี้คุณเก่งแบบนี้เราไม่ฆ่ากันเองนะเราจับมือไปด้วยกันมันก็โตไปด้วยกันได้แล้วถ้าก๊กเนี่ยเขาเติบโตเหนือกว่าก๊กอื่นๆนะครับสุดท้ายเนี่ยถ้า OpenAI ชนะในสงครามครั้งนี้ได้อย่างน้อย NVIDIA เขาก็โตร่วมไปกับ OpenAI ได้อีกทีอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้มันคือเรื่องของ
อืม
strategic partner การ secure การเติบโตและของพวกบริษัทใหญ่ๆที่เขาต้องจับมือกัน
อืมแต่มันอาจจะมีเหมือนกันคุณเผ่าที่อาจจะจับมือไม่ค่อยได้หรือมันอาจจะมีอะไรกั้นอยู่อย่างชิปของสหรัฐกับชิปของจีนที่อาจจะมีแบนกันไปแบนกันมาเนี่ยนะคะคำถามคือถ้าตอนนี้เราสนใจเราอยากจะเกาะไปกับกระแส
นะครับ ครับ
AI อยากจะมีส่วนหนึ่งของ part หนึ่งในพอร์ตลงทุนของเราที่จะเกาะไปกับกระแสนี้คำแนะนำคือเราจะไปยังไงดีเราจะไปที่ฝั่งสหรัฐเราไปที่ฝั่งจีนเราจะไปที่หุ้นหรือเราจะไปที่กองทุนเราควรไปตรงไหนดีคะ
โอเคเอาอย่างแรกก่อนว่าหุ้นหรือกองทุนนะครับอันนี้ผมว่าตอบง่ายอยู่ที่ความสามารถเราเลยครับคุณจอยคือถ้าเรามั่นใจว่าเรามีความสามารถเนี่ยซื้อหุ้นรายตัวดีกว่าแน่นอน
อืม
ถูกไหมครับแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย มันไม่เราไม่น่าจะรู้พอนะหรือเราไม่ต้องติดตามข่าวอะไรเราเลี่ยงไปซื้อกองทุนเนี่ยอาจจะเหมาะสมกว่านะครับก็คือรับผลตอบแทนน้อยลงมาบ้างแต่ไม่ต้องหัวใจวายเพราะกองทุนมันก็สมมติเราไปลงทุนในกองทุนที่ลง
<chuckles>
AI เนี่ยมันอาจจะมีหุ้น AI 50ตัวถูกไหมครับบางตัวมันอาจจะเป็นผู้แพ้มันก็เจ๊งไปไม่เป็นไรแต่ผู้ชนะอ่ะมันกินรวบกองทุนเราก็โตอยู่ดีถูกไหมครับแต่ถ้าเราไปซื้อหุ้นรายตัวเนี่ยสมมติมี50ตัวแล้วเราดันซวยไปซื้อตัวที่มันแพ้เนี่ยอันนี้เงินก็หมดเลยได้เหมือนกันถูกไหมครับเหมือนแบบสงคราม
อืม
EVG เนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยหุ้นบางตัวเนี่ยเอาไม่รอดแล้วนะครับบริษัท EVG เพราะนั้นถ้าจะเลือกหุ้นรายตัวคุณต้องมั่นใจว่าคุณเลือกผู้ชนะได้ถูกถ้าไม่มั่นใจเนี่ยผมว่าอย่าเพราะว่าทุกๆตัว innovation curve ใหม่อะครับมันจะมารุมมาตุ้มช่วงนี้แหละแล้วมันจะมีคนตายเกลื่อนเลยนะครับบริษัทที่เกี่ยวกับ AI เนี่ยมันจะตายเกลื่อนเลยแต่ว่าตัวที่รอดอ่ะมันก็จะกินรวบได้เพราะนั้นอยู่ที่ความสามารถนะครับกับข้อเมื่อกี้อีกข้อหนึ่งก็คือแล้วฉันจะไปลง AIG หรือ AI สหรัฐ
อืม
ถ้าในความคิดผมนะครับเราไม่ต้องเลือกครับเราลงทั้งสองที่ได้นะครับเพราะเรามี option หมายความว่าที่ไหนที่เราคิดว่ามีโอกาสเราก็ไปถูกไหมครับตอนนี้ทั้งสองอันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนิดนึงถ้าอย่างสหรัฐเนี่ย valuation มันอาจจะแพงแต่ว่าเฮ้ย opportunity มันเยอะมากเพราะว่า
อืม
ถ้า มองแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต่อให้จีนจะคือตอนนี้ เทคโนโลยีจีนก็ยังตามไม่ทันนะครับก็ยังช้ากว่า1-2ก้าวแต่ต่อให้เทคโนโลยีจีนกับสหรัฐเท่ากันนะครับผมว่าคนน่ะก็ยังจะใช้สหรัฐมากกว่าเพราะว่าเราอาจจะคุ้นชินแล้วก็อาจจะเรื่องภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นเรารู้สึกเอ้ยใช้ได้มากกว่าแล้วของสหรัฐเองเนี่ยเขา train เป็นภาษาอังกฤษ use case มันเยอะกว่าอยู่แล้วถูกไหมครับสมมุติเราไปถาม AI จีนเรื่องที่เกี่ยวกับแบบ เป็นหลักวิชาการหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถวิเคราะห์ได้ดีเท่ากับตัว AI ที่ learning จากภาษาอังกฤษตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับเพราะนั้นสหรัฐได้มุมนี้ valuation อาจจะแพงแต่การเติบโตอาจจะสูงแล้วก็จะเป็นคนที่นำหน้าด้าน innovation ไปอย่างน้อยแบบ 5-10 ปีได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของ AI พอโตมา
อืม
ส่วนจีนเนี่ยก็ได้ในแง่ที่ เป็นยุคที่เริ่มต้นแล้วก็เป็นรองก็เป็นรองแค่สหรัฐถูกไหมครับแล้วก็เขาเองถ้าเรามองแบบ worst case เนี่ยไปโตนอกประเทศไม่ได้อะประเทศเขาก็ประชากร 1,400 ล้านนะครับยังไงก็โตอยู่ดีถูกไหมครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้ามันเป็นช่วงเริ่มต้นแล้วมันเริ่ม adopt ไปอีก3ปี5ปีเนี่ยผมว่าเขาแค่โตในประเทศจีนอย่างเดียวอ่ะหุ้นก็โตได้หลายๆเด้งแล้วเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ข้อดี ของจีนอีกอันหนึ่งก็คือหุ้นยังราคาถูกอยู่จำนวนมากต่อให้เป็น Big Tech ของจีนที่แบบ น่าจะเป็นโอกาสที่ลงทุนได้ในด้าน AI เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบ Tencent Alibaba ไป่ตู้
อืม
อะไรพวกเนี้ยจริงๆก็ยังมีราคาถูกอยู่เยอะหรือว่าไฟโชที่เป็นตัวgenerative
ค่ะ
ของวิดีโอสร้างวิดีโอขึ้นมาได้ด้วย AI นะครับเป็นโซเชียลมีเดียของเขาแบบเนี้ยก็สามารถลงทุนได้อยู่ดีเพราะราคายังไม่แพงมากถ้าเทียบกับฝั่งสหรัฐนะครับเพราะนั้นผมว่า
อืม
นักลงทุนที่จะลงทุนถ้าเป็นกองทุนเนี่ยง่ายๆเลยก็คือซื้อทั้งสองฝั่ง tech สหรัฐ tech จีนอันนี้ง่ายแล้วก็ถือไปเรื่อยๆส่วนใครที่เลือกหุ้นเป็นรายตัวผมว่าต้องเอาหุ้นมาดูถ้าเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในหุ้นของสหรัฐเราก็เลือกสหรัฐตัวนั้นถ้ามั่นใจในจีนตัวนี้เราก็เลือกตัวนี้ไม่ต้องแบ่งฝ่ายนะครับเพราะว่าเงินที่เราลงทุนเนี่ยไม่รู้ว่าหรอกว่าเราชอบฝ่ายไหนนะครับเขาไม่มีการเมืองนะครับเงินของเราแต่ว่าเราต้องเอาเงินไปใส่ในที่ที่มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงสุดในความคิดของเรานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะหาข้อมูลเพิ่มเติมที่จิตตเวลได้นะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะคุณเผ่าวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ